อันนี้เป็นเครื่องพ่นไอน้ำกรองอากาศอัตโนมัติด้วยระบบเทคโนโลยีพลังงานโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับเนี่ย
เราจะพ่นละอองน้ำเพื่อไปดักจับฝุ่นนะครับฝุ่นพวกฝุ่นที่เรามองไม่เห็นที่น้ำหนักเบาให้มันตกลงมาสู่พื้น
อืม
และนี่ก็เป็นตัวกรองแบบ2ชั้นครับ กรองอากาศปึ๊บเข้ามาปึ๊บเปลี่ยนมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์กว่าเดิมครับ
ต่อมีอะไรที่คนรู้อีก
แล้วก็มี นี่ครับแสดง ที่อุณหภูมิกับความชื้นที่เราใช้ตัวเซ็นเซอร์วัดไว้
อ๋ออันนี้เซ็นเซอร์อ่ะ
มันก็จะแสดงตรงนี้ครับใช่ครับมันก็จะแสดงแล้วก็แสดงผ่านแอปพลิเคชันด้วยครับ
อืม
รับสัญญาณ
แล้วสามารถสั่งการแบบเปิดและปิดผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ครับ
อืม
ปึ๊บ นี่ครับปิดแล้วครับ
ก็
อืม
แอปตัวนี้มี2ระบบครับ manual กับ auto
อืม
ใช่ครับ
อัตโนมัติตอนนี้คือเราเปิด manual เพราะว่า เราตั้งความชื้นไว้ที่ ถ้าเกิน 60% นะครับมันจะตัดการทำงานซึ่งความชื้นตอนนี้มัน
อืม
69.5
69.5.4อ่ะ
ครับผม มันเลยตัดการทำงานครับเลยเปิด auto ไอ้ manual ไว้ตอนนี้
อืม
ครับ
ระบบนี้ครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับใช้ในการ ใช้ชาร์จไฟแบตเตอรี่
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่นี้ ถ้าในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
อ่า
จะใช้เวลาได้จะใช้ได้6ชั่วโมงเครื่องนี้
ครับ
ครับแล้วก็ ถ้าเวลากลางวันจะได้ใช้ได้ทั้งวันเพราะว่ามีแผงโซลาร์เซลล์
อืม
ตลอดเวลา น้ำนี่นะครับ
อืม
ใช้
เป็นน้ำ
2 ชั่วโมงต่อ1ลิตร
อืม
นะครับ ก็ประมาณถ้า คืนหนึ่งใช้ประมาณกี่ลิตร
ประมาณ 3-4 ลิตรครับ
อืม
ตอนนี้ครับ
ครับ
เครื่องนี้สามารถแต่งกลิ่นได้นะครับแต่ง
แต่งกิน
ใช่เราเพิ่ม
กลิ่น
อ๋อ
อโรมาพวกนี้หยอดเข้าไปแล้วก็
น้ำยาอโรมาครับกลิ่น
อ๋ออ่าโอเค
แต่งกลิ่นอโรมาในห้องเรา ห้องนี้ใช้ในห้องรับแขกห้องประชุม
ห้องเรียน
ห้องเรียน
ที่มีขนาดไม่เกิน4x4หรือ4x6ครับ
ขนาดพื้นที่
ใช่ครับ
กว้างยาวอ่า
ก็
เอามีอะไรอีกที่คนรู้นี่คืออะไรตัวนี้
ตัวกรองฟิลเตอร์ครับ
ใช่ครับ
ชั้น
ไว้ทำอะไร
เพื่อกรองฝุ่นครับให้เป่าลมบนสองมาทางด้านหน้านี่เป็นพัดลมดูดครับ นี่เป็นตัวกรอง
อ๋อดูคือกองไว้ก่อน
ใช่ครับกรองไว้
ใช่ครับ
อากาศจะได้มาดี
แล้วก็ดูด
ครับ return กลับไป
ใช่ครับ
อืม
เรื่อยๆ
วันนี้เป็นควบคุมอะไรเปิดปิดอะไรตัวนี้
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่แบบ
แบตเตอรี่
ครับผม
ไอ้นี้ไอ้สีที่ว่าแวบนี่คือสีอะไรนะ
ของเครื่องสร้างหมอกเครื่องสร้างหมอก
ใช่ครับ อัลตราโซนิกไปสร้างหมอกขึ้นมาอย่างนี้ครับ มันเป็นสถานะไฟการทำงานครับ
อ๋อสถานะของไฟ
เครื่องสร้างหมอก
โอ้อยู่นี่เย็นดีนะ
แบตเตอรี่เครื่องนี้ แบตเตอรี่ 12 โวลต์
อืม
20,000 มิลลิแอมเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตครับ
อืม อืม
ซึ่งกำลังนิยมช่วงนี้เพราะว่ามัน ค่อนข้าง
มีประสิทธิภาพครับ
มีประสิทธิภาพ
ราคาแพงไหม
ก็ไม่ก็ ไม่สูงมากครับประมาณ
ครับแล้วเราประกอบขึ้นมาเองด้วยครับ
ประกอบเข้ามาเอง
ไอ เครื่องนี้มันต้องอยู่ในห้องรับแขก
ครับผม
ห้องนอนเงี้ยได้
ห้องแบบปิดครับ
ราคาแพงไหม
เครื่องนี้
ราคา
ขาย 5,000 บาทครับแต่ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณ 3,800 หรือ
800 บาท
3,900 ประมาณนี้
เหรอก็ไม่แพงนะพูดถึง5,000
ไม่แพง
ถ้าราคารวมโซลาร์เซลล์ก็ราคา1,700 ครับ
ราคาก็ไม่แพงอันนี้เป็นสแตนเลสด้วยไหม
มันแพงที่โซลาร์เซลล์ แต่เลทครับ
สแตนเลสอันนี้เป็นโพลีอะไร โพลีคาร์บอเนตป่ะเนี่ยแผ่นนี้
ครับ
ครับ
นี่ครับ เป็นอันนี้ก็เชื่อมเข้ามาเองก็ทำ
เราอยู่แผนกอะไรกันเนี่ย
ไฟฟ้ากำลัง
กำลัง
หมดเลยล่ะ
ครับผม
ถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อไปที่แผนกไฟฟ้ากำลัง
วิทยาลัยเทคนิค
วิทยาลัยนะ
เทคนิคละเอียดครับ
เทคนิคร้อยเอ็ดนะโอเคขอบคุณพวกเราครับ
ขอบคุณมากครับ